ครับสวัสดีพี่น้องครับเจอกันอีกคลิปนะครับกับพ่อบุญมากับครูน้อยนะครับ ฝนตกครับมื้อนี้พี่ได้ไปบ่พูดตลาด เฮ้อ
บ่ได้ไปหรอกครับ
บ่ได้ไปแม่นบ่
คันฝนตกมันแฉะ
เออมันแฉะมันลำบาก
มันไปบ่ได้ครับ
มันลำบากเนาะ
ครับไปบ่ได้
อ้าวถือว่าให้พักผ่อนจักมื้อแหน่มาอยู่ขอนแก่นได้8มื้อนี่
มาอยู่ขอนแก่นได้อาทิตย์หนึ่ง
มาวันที่ 17 มื้อนี้วันที่
มาวันที่ 17 มื้อนี้ 4
24บ่จักมื้อแล้ว
8มื้อนี้ครับ
8มื้อนี้ติ
มื้อ8หยุด
มื้อ8นี่ออกตอนเช้า
ครับ
ตอนแรกนี่บ่มั่นใจก็บ่แน่แม่นบ่
บ่มั่นใจเลยล่ะบ่ไปเลยล่ะ
เออ บ่ไปเลยว่าถือโอกาสพักเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับครับถือโอกาสพัก
ให้ผู้เฒ่าพักผ่อน
บ่ไป
ตุนไว้หลายแล้วล่ะ
ตุนไว้หลายแน่อยู่ดอก
เกิดมาบ่เคยได้ตุนได้ปานนี้
บ่ เพราะว่ามันบ่มีมาก่อนเด้
<laughs> มันบ่แม่นขุมทองคือเมืองขอนแก่นติ
แม่น
โอ้มันแม่นขุมทอง ในเมืองขอนแก่น ไปนำหมอลำนี่ไปดูอยู่เป็นบ่ตะกี้
โอ้ยไปน้ำพอลุงศิลป์ก็จนค้านไป
อ๋อพอลุงศิลป์ลำเพิ่นนี่
จนได้ลำก่อนเขาได้เนาะ
ค่าตัวได้จักบาทไปนำพอลุงศิลป์นี่
ไว้50 บาท
50 บาทตลอดเลยติ
แม่น แม่นแต่กี้เด้
สูงสุดเท่าใดสูงสุดเท่าใดก็คือ50
50 บาท
บัดนี้หลังจากพอลุงศิลป์มาเนี่ยไปคณะใดบัดนี้
ไป คณะ อัศวินดาวรุ่งแง่ก็บ่ได้ไปประจำ
ได้หลายปานใดบัดนี้อัศวินดาวรุ่ง
ค่าซ้ำเก่า
50 บาท
50 บาทคือเก่า
เอาไปจังไดอีกบัดนี้ไปวงไหนอีกบัดนี้
ออกจาก อัศวินดาวรุ่ง
เออ
พักอยู่บ้าน
พักอยู่บ้าน เอา
แม่น
แล้วบ่ได้ไปอีกเลยติ
บ่ไปไส
เอาคือว่าไปอยู่ฟ้าสีข้ามสีครึ้ม
ไปอยู่ฟ้าสีคำบ่ได้ไปไปเจอกัน
ไปเจอกันซื่อๆ
แม่น
ติ
ครับ
อ๋อแสดงว่าขึ้นนำวงหมอลำนี่มีตั้งแต่ลำเพลินสองวงติ
ลำเพิ่นสองวง แล้วก็มันมาอยู่ซุปเปอร์มหาการ
ซุปเปอร์มหาการบรรณาจารย์นี่ติ
ซุปเปอร์มหาการห้วยเพิง
ห้วยเพิงบรรณาจารย์เนี่ย
บ่ห้วยเพิงห้วยเพิง
ในห้วยเพิงเลยติ
สมเด็จพุ่นแหม่ห้วยเพิงสมเด็จบัวขาวพุ่นแหม่
อ๋อสมเด็จบัวขาว
ซุปเปอร์มหาการแหม่
บกหูดสามเป่านี่ติ
นั่นละอยู่ซุปเปอร์มหาการ2 ปี
เล่นพิณเนี่ย
เล่นพิณ
ได้จักบาทตอน
ได้ค่าตัวมื้อละ200
มื้อละ200หลังจากออกจากซุปเปอร์มหาการไปไสอีกบ่
พักอีก
ภาคอีกไปในบัดนี้
เล่นโรงร้านอาหารกรุงเทพ
บุ้ย ผู้ใดพาไป
อันหมู่
หมู่ เล่นอยู่ดนมาเลยอยู่ร้านอาหารกรุงเทพอยู่แถวใด
อยู่ คูคต ลำลูกกา
ลำลูกกา
แม่น
ได้คืนละบ่หรือเขาให้เป็นเดือนหรือจั่งใดตอนอยู่กรุงเทพ
เขาจ้างไปคืนละ 200 แม่น
คืนละ 200 อยู่โดนปานใดบัดนี้200 นี่อยู่นำกินกับบ่หรือเขากินเอง
หลาย เขาให้เฮากิน
อ๋ออยู่กินนำเขา
เขาให้เฮากินเพราะว่าหมู่กัน
อ๋อหมู่กัน
คือผมกับครูน้อยนี่
อืม
มีหยังก็ให้กัน
อืมๆ
เขาบ่ให้ผมบายเงินพร้อม
เอออ้าวแน่เขาบ่โกงเราติ
บ่
อ๋ออืม มันมักถูกบ่แม่นว่าโกงหรอกคุณน้อยใช้คำผิดบ่ถูกเอาเปรียบที่จั่งซี้นะบ่แม่นบ่เออหมู่ดีหมู่ดีเนาะ
คือ บ่ บ่ คือครูน้อยกับผมเนี่ยเพิ่งรู้จักกันสองมื้อนี่ว่าสองมื้อรวดนี่
ยังมี อืมๆๆ สอง อย่าว่าสองแปดมื้อ
แปดมื้อนี่ล่ะเออเว้าผิด
เออเออเว้าผิดแต่วันที่ 10 17มานี่เอออ้าวจั่งใดบัดนี้
<coughs> ขอโทษ รู้จักกันส่ำนี่ล่ะ
เออๆ
ก็ไว้ใจกันส่ำนี่
อืม
อันนั้นเขาอยู่นำกันกับผมโดน
อืม
อยู่แต่ก่อนหมู่นั่นเพิ่นบวชเป็นเณร
อืม
ก็ไปกินข้าววัดนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อยู่วัดนั่นล่ะบัดเพิ่นสึกออกมาแล้วเพิ่น
อืม
ไปทำงานทำการเพิ่นได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืมเพิ่นมีงานมีการทำ
เพิ่นเลย หมู่เพิ่นเลยเปิดร้านอาหาร
อาครับ
ร้านอาหารร้องเพลงนี่ล่ะ
อืมๆ
ร้านอาหารร้องเพลง
อืม
ก็เลยว่ามึงมีงานเฮ็ดบ่
อา
บ่มีหยังออกจากหมอลำมาแล้ว
อา
ออกจากหมอลำมาแล้วไปอยู่ ร้านอาหารแต่ปี32ฮอดปี38
ปี32ฮอด38แสดงว่า6ปี พิณตัวใดตอนพิณตัวนี้บ่
ตัวนี้ล่ะ
อ๋อพิณตัวนี้ตั้งแต่เข้าที่เล่นเลยแม่นบ่พิณตัวนี้
โอ้บ่แม่นพิณโตอื่นตอนนั้น
ตัวอื่นบ่ตอนนี้หันมาไป
ตัวนี้ ตัวนี้มาปี36
ตัวนี้มาปี 36ผู้ใดเฮ็ดให้พิณตัวนี้
แม่น พ่อใหญ่หวด
เลาตายแล้วไป
ตายแล้ว
ติไม้ตะเคียนแม่นบ่
แม่ตะเคียน ฝันมาเพิ่นบอกไปเอาขึ้นจากน้ำ
อืม โอ้ไม้ขึ้นจากน้ำ
แม่น
อืมอ้าวเดี๋ยวย้อนมาว่าออกจากกรุงเทพแล้วบัดนี้ไปจั่งใดบัดนี้
ออกจากกรุงเทพก็ มาบ้าน
มาบ้าน
มาบ้านก็ไปกลับไปกลับ
กลับกรุงเทพเนี่ย
ครับ
อืมไปเป็นช่วงเป็นคราม
ครับ
เอาไปจั่งใดอีกชีวิตการเล่นดนตรีบัด
ที่ไปกันเล่นดนตรีก็ไปจั่งซี้ล่ะไปเล่นร้านอาหารกัน ร้องเล่นไปร้องไป
อืม
หาลางเทื่อ เขาอยากร้องเพลง
อืม
แต่กี้เขานิยมเพลงลูกกรุงแม่นบ่
อาลูกกรุงครับ
ลูกกรุงเขาเอิ้นว่าเพลงไทยสากลก็แม่นแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ของชาลินของสุเทพของธนินทร์
อืม ครับ
ซุมนี่ก็ร้องเพลง
อา
ของ วงจันทร์ไพโรจน์
อา
ของ ลัดดาวัลย์ประวัติวงศ์ของซุมนี่ล่ะซุมเพลงเก่าๆ
ครับ อืม
บัดนี้ มื้อหนึ่ง
อืม
สิแม่นโชคเข้าข้างผมหรือเข้าทางหน้าก็บ่รู้
อืมโอ้เขาทั้งหน้าหรือเขาทั้งหลังว่าติหรือเขาข้างก็บ่รู้ว่าติ
ครับ
บู๊ยมามุกแต่ว่า <laughs> เอาไปจั่งใดบัดนี้ไปจั่งใดบัดนี้
<coughs> มีผู้หนึ่งอยากร้องเพลงครู
เออ
นักดนตรี มีคนจะร้องเพลงคู่ไหม
อืม
ท่าน
เออมีใครร้องเพลงคู่ได้ไหมแม่นบ่เขาว่าจั่งซี้แม่นบ่เออ
นักดนตรี ผู้หญิงเด้คุณนายเด้เสนอขึ้นมา
เออคุณนายถามว่าติอ๋อถามนักดนตรี
แม่น
บัดนี้เป็นจั่งใดบัด
เขาก็ว่าร้องบ่ได้ นักดนตรีแต่กี้มันใช้ดนตรีสดเด้
อืม อาสด
บ่แม่น กลองก็กลองอีหลี
อืมๆๆๆ
อิเล็กโทนก็อิเล็กโทนอีหลี
ครับ
เบสก็เบสอีหลี
อืม
ก็มีกลองกับอิเล็กโทนกับเบส3ตัวนี่ล่ะสี่กับ
อืม
พิณนี่ล่ะ
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสายมาเขาสิจ้างงานคือใดบุ สวัสดีครับ ครับผม
อ๋อแม่นครูหน่อยบ่ครับ
แม่นครับผม
อ๋อไอ้มื้อนั้นที่ผมขอเบอร์ไงครับ
ครับว่าจั่งใดครับบัดนี้
อ๋อผมว่าอันเสาร์อาทิตย์หน้านี้ ไอ้พ่อบุญมาเพิ่นอยู่บ้านบ่น้อครับว่าสิเข้าไปเล่น
ก็คืออยู่ประจำนั่นล่ะ ว่าจั่งใด
ครับ
เช้าแลงบางทีก็ไปตลาด
อ๋อครับ
ครับ
ไอ้พักอยู่หม้องอัน บึงไอ้หม้องไอ้ที่มันมีอัน แถวๆที่เพิ่นขายขยะของเก่าแถวนั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับอยู่จิตตมัยหนึ่งมาหาพ่อครูเลยก็ได้จิตตมัยหนึ่งบ้านพ่อครูติดถนนเลยหน้าแก๊สเนี่ย
ครับมื้อนั้นผมก็ขับผ่านมาครับไปงานกับอาจารย์มา
อืมๆอยู่ตรงนี้ล่ะของพ่อเราก็อยู่ตรงปากซอยจิตตมัย2แต่มาหาครูก่อน เพราะว่าเราบ่ใครรับแขกเลยน่ะนะก็คืออั่นบ่ให้เรารับผู้อื่นที่มาบ่ผ่านครูน่ะนะ
ครับ
ครูแนะนำไปยังจั่งมั่นใจเลาจั่งซี้แหม
ครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมโทรหาครับผม
เนาะ ครับโอเคครับครับๆครับ
โอเคครับผม
เนี่ยเอาลูกศิษย์ลูกหาสิมาเล่นนำอาทิตย์หน้า เนาะเอ้าบัดนี้ไปจั่งใดบัดนี้คุณนายถาม
บาดนี้มีผู้ร้องเพลงครูได้บ่แม่นบ่ล่ะ
เออๆ
นักดนตรีเขาก็ อยู่อุบลก็มี
เออ
มีแต่คนอุบลล่ะไปเล่นอยู่หั่น
ครับ
เพลงใดครับเขาถามเพลงรัก
เออ
เพลงจูบเย้ยจันทร์จังซี้
อืม อืม
สองเพลงนี้ครับผู้ใดเพลงร้องได้สิให้ 5,000
บู๊ย เป็นจั่งใดบาด
ผมก็ยกมือขึ้นผมร้องได้ครับโลดแหล้ว
เอออีหลีแล้วร้องได้บ่
ว้ายนี่มันยังสิบ่ได้
บู๊ยนี่บ่โซกเข้าทางหน้าคือทางข้างน่ะ
ทั้งข้าง
เป็นจั่งใดบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ชีวิตตอนนี้ <chuckles>
มือกลอง บูริโลบีจิน
เออ
ร้องเพลงใดก่อนครับร้องเพลงรักว่าซั่น
เออ
คุณนายขึ้นมา
ครับ
ดนตรีผมก็เล่นพิณใส่พร้อมเพิ่นก็
อ๋อนี่จิตใจพร้อม
แสงจันทร์นวลผ่อง แสงดาวพราวพลังดังทองได้มองแล้วสุข
มองเห็นดูอุรา
อุรา ดนตรี ผมก็เดือนสวยสว่างผ่านตา
อืม เออ
ฟ้าชื่นวิญญา จันทราจึงปีดทุกคืนโอ้ย
เอ้ยจบ
เงิน 5,000 โอ้ยบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ
ได้อีหลีติว่าแม่นเขาบ่เลย ป๊าดโถ่ค่าตัวตอนนั้น200แม่นบ่
ครับ
ได้อีก 5,000มีมึง
ครับ เอาให้เจ้าของร้าน500เขาบ่เอา
เขาบอกเขาเลยตนชาติติ
เขาว่ามึงหาได้มึงเอาไปเลย
โอ้สุดยอดซุมื้อเรายังมีชีวิตอยู่บ่ผู้นั้น
เดี๋ยวมื้ออื่นสิโทรให้คุยกับเขา
อ๋อบ่เป็นหยังดอกถามข่าวหาเลาชื่อว่าจั่งใดฝากผ่านคลิปนี้ก็ได้เลาชื่อว่าจั่งใด
นั่นล่ะ ตำรวจชาลีดงแสง
ตำรวจชาลีชาลีดงแสง
โอ้ตำรวจชาลีดงแสงซื่อๆ
อ๋อตำรวจชาลีดงแสง
ครับ
เราดูอยู่จังหวัดใด
จังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์แล้วเกษียณแล้วติเนาะ
เกษียณแล้ว
โอ้ครับต้องขอบบุญขอบคุณเด้อ คุณพ่อตำรวจชาลีดงแสงนะครับ นี่ว่าตอนนี้พ่อเราก็อยู่กับครูน้อยอยู่ขอนแก่นนี่แหละสบายปลอดภัยไร้กังวล บ่มีผู้ใดสิมาเอาเปรียบได้ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> นอกจากครูน้อยสิเอาเปรียบเรา คันถือครูน้อยเอาเปรียบจังแนวเป็น
ฮะ
คันถือครูน้อยเอาเปรียบ
บ่ทันถูกมีแต่ครูน้อยให้
มีแต่ครูน้อยเสียเปรียบเอง
แม่น บ่เสียเปรียบดอก
<laughs>
ครูน้อยยอมให้ด้วยความเต็มใจของครูน้อย
เออ
บ่แม่นเสียเปรียบ
<laughs> บ่แม่นนักธุรกิจได้เปรียบเสียเปรียบเนาะ
แม่น บ่
เอาก็ด้วยหัวใจนี่ล่ะอีพ่อเอ้ย <laughs> ชาติก่อนข้อยเป็นพ่อเจ้าคือได้บุญหรือเจ้าชาตินี้เจ้า
จัก อีชาตินี้นำมาเอาคืนบ่
เว้าคืนตัว
สิแม่นก็บ่จักแล้ว
<laughs> เอาบัดนี้ได้เงิน5,000แล้วไปจั่งใดบัดนี้ได้เงิน5,000แล้ว
ได้เงิน5,000ก็ร้องต่อนั่นล่ะ
ลองต่ออีกจนจบเลย
จนจบ
เอาชีวิตบัดนี้ไปจั่งใดบัดมาจั่งใดบัดนี้เรื่องสายดนตรีคือขึ้นมาบ้านติบัดนี้
ร้องเพลงแล้วก็หาลางเทื่อ เขาได้เงินเขาก็โอนขึ้นมาให้อันแม่เด็กน้อยหมู่นั้นอยู่เรือน
อ๋อ แม่เด็กน้อยนี่หมายถึงเอาเดี๋ยวจะบอกเรื่องครอบครัวอีกคลิปต่อไปเนาะแม่เด็กน้อย
ครับ
สิเป็นแม่เด็กน้อยคนใดก็จังค่อยติดตามคลิป
มีผู้เดียวนั่นล่ะ
ชีวิตความรักของพ่อบุญมาว่าได้เมียจักคนแต่งงานตอนใดได้เมียจักคนมีลูกมีเต้าจังใดเดี๋ยวครูน้อยสิเจาะประเด็นเหล่านี้เป็นมื้อๆไปนะครับจนฮอดปัจจุบันนี่เมียผู้ปัจจุบันนี่ เมียคนที่พัน
บ่
เอาเราซื้อพันแหม
เมียคนที่พันแล้วก็ผู้ที่สอง
อย่าฟ้าวเว้าเด้อจะพี่น้องสิรู้จักก่อนให้มาติดตามในคลิปเอาบัดนี้ขึ้นมาอยู่บ้านบัดนี้การทำมาหากินก็คือไป
นะ
ให้ว่าเบิดการไปนำวงแล้วแม่นบ่ ไปเปิดหมวกติบัดนี้ไปเริ่มไปหากินนำตลาดตะลี่ติบัดนี้รึจั่งใด
บ่ทันได้ไปตอนนั้นบ่
บ่ได้ไปไปจั่งใดบัดปีใดนี่เว้าถึงปีใดตอนนั้น
ปี38 39 40 41
38 39 41เอามา42 43ไปจั่งใด
3 42 43ก็ยังไปนำวงอยู่แต่ว่า
วงหมายถึงวงจรหรือวงประจำหรือแล้วแต่ไผสิเอิ้น
ฮับ วงจร
วงจรจัด
แม่น
เจ้าของคณะดนตรีจรจัด
แม่น วงประจำบ่มี
<laughs> บ่มีได้เท่าใดค่าตัวตอนนั้นจะไปจรจัดนี่
บางจรจัดบางเทื่อก็ได้หมื่นบางเทื่อก็ได้5,000 บางเทื่อ
หมายถึงต่อคืนตินี่
ต่องานนี่ล่ะคืนหรืองานบ่เกี่ยวงานหนึ่งก็คือมื้อหนึ่งวันนี่ล่ะ
ได้โอ้ได้ค่าตัวหลายปานนั้นติ
ไว้20,000ก็ได้
โอ้หมายถึงว่าไปงานอิหยังคือได้ค่าตัวคักแน่แท้
เขาเชิญตัวไปเขาอยากเห็น
โอ้หมายถึงว่างานรับเชิญเอาเว้าคำใหม่ว่างานรับเชิญ
ครับ
อ๋อ
เขารับเชิญตัวไปเขาอยากเห็น
เขาอยากเห็น
อำเภอโนนสะอาดนี่
เพราะว่าตอนนั้นชื่อเสียงนี่ถือว่า คนรู้จักคัก พ่อนี่
รู้จักคักอยู่
ปีใดประมาณปีใดที่ดังที่ดังเอาที่ดังผู้ใดก็อยากเห็นพ่อใหญ่บุญมาผู้ใดก็อยากฟังเสียงพิณพ่อใหญ่มาปีใดที่คิดว่าเจ้าของเริ่มมีชื่อเสียงบ่ว่าดังแล้ว
ปี 45 46 47 48แม่น
45 46 47 48ไปนำรับเชิญ
ครับ
แล้วได้เป็นอาจารย์สอนนำบ่ช่วง45 46 47 48บ่ติ
บ่ ได้เป็นตอนปี56
ปี
57 58
56นี่อีพ่อได้รางวัลก่อนแม่นบ่จั่งได้เป็นอาจารย์เป็นผู้ไปสอน
ครับ
ได้รางวัลของมหาลัยขอนแก่นแม่นบ่
แม่นมรดกอีสาน
ศิลปินมรดกอีสานปี56ของคณะศิลปกรรมศาสตร์บ่
แม่น
ของดร.ลั่นเฮานี่แม่นบ่
สิแม่นอยู่ดอก
สิแม่นอยู่เนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มไปนำวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้ไปบ่
ทั่วไป
ทั่วไปเลยแม่นบ่บัดนี้ไปสอนไปหยังนี่ก็พอได้ค่า
แม่น ไปเป็นวิทย์
วิทยากรพิเศษ
ครับ พิเศษ
เขาเอิ้นวิทยากรพิเศษ
ครับ
ตามสถานศึกษามหาลัยวิทยาลัยเนาะ
บางวิทยาลัยก็ได้หมื่นบางวิทยาลัยก็ได้5,000 บางวิทยาลัยก็ได้ 8,000บางวิทยาลัยก็บ่ได้
อืม อืม บ่ได้
บ่ได้ซื่อๆแต่ว่าเขาเสียค่ารถให้
บ่ได้ก็บ่ว่า
บ่เป็นหยังบ่ได้เรียกร้อง
เออ เพราะว่าโดยปกติพ่อเนี่ยเป็นคนกำหนดค่าตัวคือศิลปินหลายๆท่านบ่ว่างานนี้แต่เท่านี้ได้จั่งไป
บ่
บ่ติพ่อใหญ่บุญมานี่บ่คือหมู่
บ่เคย บ่เป็นหยังบ่ให้ไผเอาตัวอย่างแล้วก็บ่เอาตัวอย่างไผ
อืม
หนึ่ง
อืม
คันจ้างดนตรีแล้วผมถามเมียผมก่อนก็บ่มี
บ่มี
คันเมียห้ามบ่ให้ไปคันสิ่งที่เจ้าของพอใจสิไปบ่ฟัง คันบ่พอใจไปนั่นบ่หาแต่ห้าม
ลุ บักลูคำลื่นนี่
บักรู้คำลืน เอ้า
ครูน้อยพาว่าครูน้อยพาว่าบักลูคำลื่น
มัน คือมันเป็นจั่งซี้เดะครับ
เออเป็นจั่งใดวะ
คือตามว่าบ่เห็นดอกแต่ว่าหั้นรู้คันว่าเห็นเนาะ
สัมผัสสัมผัส
ตามสัมผัสมานี่หนึ่ง
มีเส้นมีเส้นอาๆ
นักดนตรีนี่คันดีแน่
อืม
เมียคุมเดะ
เออ เมียคุมเซิง
คันสมมุติว่าครูน้อย
ฮะเมียคุมเซิง
คันครูน้อยเล่นดนตรีเก่งบ่มีไผเปรียบได้ในภาคอีสานขอนแก่นนี่
เออ
คันมีผู้อยากให้ไปนี่คันคุณครูตุบ่ให้ไปนี่ครูน้อยจริงบ่ได้
โอ้ต้องจั่งซั้นแหล้วเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่บุญมานี่บ่แม่น
บ่คือกัน
แม่ใหญ่พันธุ์นี่คุมก็บ่ได้
ไผคุมก็บ่ได้
แม่ใหญ่พันธุ์คุมเซิงบ่ได้แม่นบ่
บ่มีแต่
นอกจากพ่อใหญ่บุญมาคุมเซิง
แม่น
<laughs>
โอ้ยเนาะ คุณครูเอ้ยอย่าฟังนำเด้อ ครูน้อยพาเป็นบ้าแล้วมื้อนี้
<laughs>
เพราะว่ามันถือวันศีลน้อย
<laughs> เอ้าคุมเซิงในที่นี้หมายถึงว่าควบคุมดูแลบริหารจัดการอย่าไปกันคิดลึกเลยแม่นบ่ไง
โย่ห้ามบ่ได้เด้อความคิดคน
เออ <coughs> คุณน้อยบ่ได้พาเว้าลึกปานนั้นก็เว้าคุมเชิงหมายถึงว่าการบริหารจัดการ เออเอาบัดนี้ก็คือสิต่างเนาะแล้วแต่เพิ่นสิมี การสนับสนุนอุปถัมภ์เราเนาะพ่อเนาะพ่อบุญมานี่บ่คือหมู่
แม่นครับ บ่
สอนลูกศิษย์ลูกหานี่ก็คือกัน
สอนลูกศิษย์ลูกหาเขาบอกอยู่
ก็ แต่ก็
เจ้าก็เอาค่าเสียเวลานี่เป็นหยังบ่
บ่
เอา
อืม
บ่อยากได้
อืม
เป็นหยังยังบ่อยากได้
เออ
ถึงเวลามันได้มันสิค่อยได้
มันสิได้เองดอก
แม่น
<laughs>
ห่าเด็กน้อยเขาบ่มีเงินแม่นบ่เอามาให้กูสูผู้ละ
อืม
2,000 3,000 เงินเขาสิซื้อกับข้าวก็บ่มี
เออมันก็ เออ
แม่เขาหาให้ก็จักสิได้ส่ำใด
เออ
อีพ่อสิเอาจักบาทบ่เอาจักบาทดอกลูกมีเวลามาเรียนเอาโลด
อืม เออ
อันซุมเขาได้ยินเขาก็ว่าเจ้าคือบ่เอา
อืมก็เสียเวลาปานนี้ว่าติ
เสียเวลาของเจ้าก็สร้าง
อืม
บ่เอาตัวอย่างไผล่ะก็บ่ให้ไผเอาตัวอย่าง
ครับ
แม่นเมียว่าเจ้าคือบ่เอาอีพ่อบ่เอาล่ะอีนางหาเขาบ่มีเงินเขาสิบ่ได้กินข้าว
อ๋อเฮ็ดแบบนี้มาจักปีแล้วแบบที่ว่าตลอดชีวิตที่อยู่ในวงการแม่นบ่จนฮอดซุมื้อนี้แม่นบ่
ตลอด ตลอดตลอด หยุด แม่นตลอดเลย
นี่ล่ะมันเป็นอานิสงส์เข้าใจบ่อานิสงส์ที่มาเมืองขอนแก่นนี่ตกทุกข์ได้ยากถูกปล่อยถิ้มปล่อยปานี่ก็มีบุญไปค้ำไปส่วน
ก็นั่นล่ะ
นี่ล่ะอานิสงส์บุญเจ้านั่นน่ะ <chuckles> กับครูน้อยครูน้อยก็เคยได้ยินแต่ชื่อแหละบ่เคยก็คิดว่าสิไปหาอยู่แต่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อดอกในที่สุดก็มาหาเอง
นั่นล่ะมันเป็น
<laughs> เออเนาะก็นี่คือ เป็นวิทยากรก็พอได้นั่นได้นี่
แม่น
เอาบัดทีนี้เริ่มมาเปิดหมวกช่วงใดบัด
นั่นช่วงใด
ช่วงไปนำตลาดนี่จักปีแล้ว
บ่โดนเดะครับ
บ่โดนติ
บ่ หว่าง
1ปี2ปี3ปี
3 ปีนี่ล่ะครับ
ประมาณ3ปีตั้งแต่โควิดมานี่แม่นบ่
หลังโควิด
หลัง หลังโควิด
แม่นครับ
จั่งไปแม่นบ่โควิดมันก็4ปีนี่แหละเดะไง
แม่นครับ เออ หลัง
คันหลังโควิดก็ใหญ่ก็เพิ่งไปปีเดียวเท่านั้นตั่ว
เออ3 ปี2 ปีนี่ละปีเดียวนี่ละ
เออประมาณปีกว่านี่แม่นบ่
แม่นบ่ได้ไปดนเดะ
เพราะว่าอิหยังคือได้ไปมันบ่มีแนวหาแม่นบ่หรือจั่งใด
อัน
เหตุผลที่ไปนำตลาดตะลี
ไปหั้นไปนี่ก็พ้อคน
เออหรือว่ามีผู้ใดชักชวนไปบ่หรือเจ้าของเกิดแนวคิดเองว่าอยากไปเปิดหมวก
บ่มีผู้ใด
หรือมีเหตุผลอิหยังจึงอยากไปเอ้า
อันผู้เขาดีๆเขาก็ยังไป
อืม
ว่าจั่งซั้น
เออ
ก็เลยว่านางไปเล่นตลาดลองเบิ่งเถาะ
ผู้เขาดีๆหมายถึงว่าผู้เขาตาดีติ
สมบูรณ์แบบ
เออ
ซุอย่าง
ในเจ้าของบ่สมบูรณ์แบบคือสิอยากไป
อยากไปซื่อๆนี่ล่ะบ่เคยอยากไปพร้อม
อืม อืมบ่เคยอยากไปพร้อม
แม่น
ก็เลยพากันไป
ได้ไปนั่งไปลองเบิ่งเถาะในตลาด
ตลาดแรกที่ไปคือตลาดไส
บัวขาว
บัวขาวในบัวขาวเลยติเป็นจั่งใดมื้อแรกบ่เคย
แม่น 3,600แม่น
3,600เบ้ยบักคักติหลังจากนั้นเด้บัดนี้
หลังจากนั้นน่ะก็เป็นตลาดเขาวงนาคูแหน่
เขาวงนาคูแหน่
โพนทองแหน่
โพนทองแหน่อืม
นี่ล่ะหนองพอก
หนองพอก
เลิง
อืมเป็นจั่งใดบัดนี้หลังจากนั้นก็พอได้อยู่ได้กินหรือจั่งใดหรือมันเป็นจั่งใดการหาอยู่ทางกาฬสินธุ์เรามันเป็นจั่งใด
ไป แต่กี้มันได้อยู่ซุมื้อนี้มันบ่ค่อยได้ปานใด
หลังๆมานี่แม่นบ่
แม่นบ่ค่อย
หลังๆนี่โดนปานใดหลังๆนี่
หว่างนี้ล่ะหว่าง
อืม
5-6 เดือนมานี่ล่ะ
5-6 เดือนนี่ค่อนข้างลำบากติ
คันไปก็พอได้แก้
พอได้แก้
ก็ บ่ถึงขั้น
เพราะว่าไปจั่งซี้มันก็ต้องมีรถมีลาแม่นบ่
แม่น
เรารถเราเองหรือเราเหมาไป
โอ๊ยเหมาไปแหล้วเนาะ
มื้อละหรืองานละจั่งใด
มื้อได้หลายก็ให้เขาเจ้าหลาย
ขั้นต่ำ
คันต่ำก็คันไปบัวขาวนี่ก็ต่ำก็200
ต่ำกว่า200
แม่น
อืม
คันได้หลายก็ให้เขา500บ่เสียดายเดะ
500อืมแสดงว่าเราก็มีต้นทุนค่าใช้จ่ายกันไปกันมาเนาะ
แม่น
หาไปหามามันก็ทรง
โพนทองก็500 บัวขาวก็500หนองพอกก็500
บ่ต้อง อืม คันได้หาได้บ่ได้หลายเราก็เลยสิลำบาก
เออ
นี่บ่สาเหตุที่ตัดสินใจก็หลังๆมาก็ค่อนข้างที่สิว่าพอได้สืบมื้อแม่นบ่
แม่น แม่นอยู่
เออก็เลยตัดคิดจั่งใดจึงตัดสินใจมาขอนแก่นวันที่17
ว้ายเขาชวนมา
บ่ได้เป็นความคิดเจ้าของติ
บ่
เขานี่คือหมายถึงเจ้าของรถติ
อันเจ้าของรถคันนั้นล่ะชวนมา
ชวนมาเขาชวนมาจั่งใดจั่งมา
เขาก็ว่าไปหาขอนแก่นเถาะพอได้อยู่เดะ
อืม พอได้อยู่เดะ
มาแล้วเขาบัดผิดกันเขาบัด
บ่มานี่ด้วยข้อตกลงกันจั่งใดเขาที่เขาพามาน่ะ
เขาตกลงก็ให้มื้อได้หลายก็500มื้อได้น้อยก็300
อืมต้องต่อตลาดหรือต่อมื้อ
ต่อตลาด
ต่อตลาดอ้าวเป็นจั่งใดบัดนี้มาฮอดแล้วเป็นจั่งใดชีวิต
แม่น มาฮอดเป็นชีวิตก็มัน
17เข้าตลาดปั๊บเป็นจั่งใดบัดนี้ <laughs> เว้าพี่น้องฟังติมันอยู่จุดนี้ได้จั่งใดนั่นน่ะ
ชีวิต จักมานอนอยู่อันนั้น2 มื้อ
บ่อย่าฟ้าวเว้าเรื่องนอน
เอานั่นล่ะซะก่อน
เออเอานอนเป็นหยังจั่งได้นอนบัดนี้
ลงรถเขา เขาขับรถสิลงหนองบึงอันบึงหนองโคตร
เอ้าเขาคือสิคนดีคือสิขับรถลงหนองเดี๋ยวนี้
มันเมาเหล้า
เมาเหล้า
<chuckles> อันเมาเหล้านี่ขับรถลงหนองก็เลยดึงกันลงรถทั้งล้มหัวปักหัวขวมไปก็เลย
ก็ไม่ใช่พันน่ะ
มานอนอยู่ในอันป้อมตำรวจ
เออ อ๋อป้อมตำรวจอยู่หน้าตลาดคำไห้
เขาให้นอน
เขาบ่ว่าติที่แรกหรือไปขอเขา ไปขอนอนบ่รึจั่งใด
ขึ้นไปนอนเลยที่แรก
ขึ้นที่แรกขึ้นไปนอนเลย
บัดนี้ยามมื้อเช้าตำรวจเลยว่านอนรถครับให้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อยู่อาทิตย์หนึ่ง
ให้อยู่ฮอดมื้อวันอาทิตย์
อยู่ฮอดวันอาทิตย์อ้าว ได้อยู่หั้นจักคืนบัด
2 คืน
สองคืน
คืน3ครูน้อยเลยไปพ้อ
อ๋อชีวิตก็เลยพลิกผันครูน้อยก็เลย <laughs> ไปหาไปคุยคือจั่งคลิปที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ
แม่น
รถก็เลยแยกทางกันเลยติบัดนี้
รถก็เลยไปเพราะรถ แม่นบ่แยกทางก็บ่ไปแล้ว
บ่ไปแล้ว
คือรถคันนั้นมันสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
บัดนี้คิดจั่งใดจั่งบอกให้ครูน้อยหาบ้านให้บัดนี้
เอ้า คิดว่าสิบ่เมือง่ายแหม
อ๋อคิดว่าสิบ่เมือแล้ว
แม่น
เอ้มึงตัดสินใจ เงินในกระเป๋ามีตอนใดเท่าใดตอนนั้นกับแม่พันธุ์ อย่าลืมว่าเช่าบ้านมันต้องจ่ายมัดจำเขาจ่ายล่วงหน้านี่
บ่ทันได้มีจักบาท
โอ๊ยคือกล้าใช้ครูน้อยซั้นน่ะ
กล้าซื่อๆนี่แหล้ว
โอ๊ยตายๆๆๆห้องพักเมืองขอนแก่นนี่ 3,000 2,500 ขั้นต่ำนี่จ่ายล่วงหน้า 2เดือน3เดือนกับมัดจำก็แม่ตาย
แม่นอยู่
คือมั่นใจว่าครูน้อยสิไปหาเช่าให้ซั้นว่า
คันบ่มั่นใจก็บ่กล้าบอก
มีแนวลางบอกเหตุติ
แม่น คือคันเรามีความมั่นใจเนี่ยมันได้ผล
อ๋อมี
ผมเป็นคนแนวนั้นเดะ
โอ้มีจิตใต้สำนึกว่ามั่นใจติ
แม่น คันบ่มั่นใจนี่บ่ได้บ่กล้าบอก
อืม เลยบอก
แม่นคันบ่มั่นใจบ่บอกไผบ่เฮ็ดหยัง
มันมี <coughs> สาเหตุที่ครูน้อยต้องได้ไปหาตอนเช้ามื้อที่3เนาะ
แม่น
พอหลังจากครูน้อยลงคลิปไปแล้วเพิ่นพระครูปลัด รองญาณวโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดแม่โจ้สันทรายเชียงใหม่เพิ่นเห็นคลิป ว่าเครื่องไม้เครื่องมือพอเลา บ่สามารถที่มีประสิทธิภาพทำงานได้เต็มที่เพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ครูน้อย ไปจัดการซื้อให้เลา 4,000 นั่นล่ะเลยได้ไปหาเลา นั่นล่ะเรื่องของเรื่องครูน้อยก็แค่ว่าสิไป บ่ได้คิดว่าเลาสิอยู่นำดอกหรือจะเป็นภาระอิหยังที่ต้องจัดการให้เลาเดะ ก็แค่ว่าไปแจ้งข่าวเลาว่าเพิ่นพระครูเพิ่นโอนเงินมาให้ครูน้อยซื้อตัวนี้ให้เพื่อให้ทำมาหากินเท่านั้นล่ะ พอเลาเลยเว้าเรื่องการเช่าบ้านเช่าหยังก็เลยจัดการให้ ก็ดีแน่ว่า ครูน้อยพอมี พาวเวอร์จักหน่อยอยู่เลาะของเขตนี้อยู่เลาะซอยก็เลยไปขอเจ๊บุ๋มเพิ่นหน้าบ้านนะครับขอเช่าปกติก็ห้องละ 3,000 นั่นล่ะ นะครับอยู่หน้าบ้านครูน้อยนี่ล่ะ อยู่ซอยแต่ว่าติดๆกันนั่นล่ะไปเอ้าย่างไปมาหาสู่กัน ก็ต้องขอบคุณเพิ่นคือกันเพิ่นอนุเคราะห์ให้ครูน้อยนะครับ 2,000 กว่าน้ำไฟเสียเองนะครับบ่ต้องมัดจำพะนะถามให้เอามัดจำเราเลยบ่เอา โอ้ยคาถาครูน้อยก็ดีอยู่เด้
โพดแล้วครับ
เพิ่นเลยบ่เอาไปจำครูน้อยก็เลยจัดการโอนไปให้ 2,500 ก็เลยได้เอาขับพอแล้วเขามาอยู่ เก็บปัดกวาดอยู่จนซุมื้อนี่ล่ะจนได้ทำมาหากินอันนี้คือเรื่องราวเส้นทางชีวิตพ่อใหญ่บุญมานะครับ
พ่อใหญ่บุญมาเขาวง
เขาวง พ่อใหญ่บุญมากุชินารายณ์ครับบ่แม่นพ่อใหญ่บุญมาเขาวงเขาวงคือนามสกุลเด้ <laughs> อย่าเข้าใจผิดคือครูน้อยเด้ ครับนี่คือชีวิตเรื่องราวสายดนตรีที่มาสู่มื้อนี้เนาะอันนี้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเว้าเรื่องอื่นๆให้ฟังหรืออยากรู้เห็นเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครูน้อยเด้อครูน้อยก็สิมาเฮ็ดคลิปกับพ่อเล่าเล่นๆหัวๆยามพักผ่อนยามเว้นหลังจากนอนพักผ่อนแล้วนี่แหละนะครับเอ้าอันนี้เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครูน้อยกับพ่อบุญมาคุยกันเล่นยังบ่ได้ซีเรียสนะครับ อ้าวเจอกันคลิปใหม่ก็ขอบคุณพี่น้องน้ำตลาดตะลี่นะครับ <coughs> โดยเฉพาะตลาดคำให้บ้านหัวทงเฮาตลาดแรงตลาดสามเหลี่ยมบ้านน้อยตลาดโบเบ้นะครับที่ไปมาเพิ่งไป3ตลาดตลาดอำเภอพะยืนนะครับที่ไป ขอบคุณในแรงสนับสนุนอุปถัมภ์แบ่งปัน
ตลาดบางลำพูมื้อเช้า
เมื่อเช้าบางลำพูแบ่งปันมาให้พ่อกับแม่เล่านะครับกับพ่อได้ มี
ค่ากับเขา
เป็นน้ำเป็นตอนขึ้นมาจังหน่อยมองเห็นอนาคตนะครับก็ทรงมีพละกำลังที่สิสู่ชีวิตหรือสร้างผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่น
ในการ เฮ็ดคลิปเรื่องการเล่นลวดลายต่างๆการเล่นลายพิณได้หยังหรือภูมิปัญญาต่างๆครูน้อยก็สิพยายามนำเสนอให้พี่ให้น้องนะครับผ่านช่องของครูน้อยแฟมิลี่นะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงบ่ต้องดราม่าเด้อบ่ต้องดราม่ากับครูน้อยเพราะว่ามีบางคอมเมนต์ก็ดราม่ากับครูน้อยมาอยู่ว่าเอาผู้เฒ่ามาหากิน นี่คำนี้เป็นคำที่เจ็บปวด สำหรับครูน้อยอยู่เด้
คำนี้เป็นคำที่เจ็บปวดแต่ว่ามันบ่เป็นความจริง
เจ็บปวด ว่าผู้เฒ่ามาหากินบาปเด้จังซี่นะคอมเมนต์จังซี่ก็พี่น้องให้เบิ่งจากคลิปกันแล้วกันเด้อว่า เป็นจังไดนะครับ เอามาหากินหรือว่าเอามาสนับสนุนส่งเสริมพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ
บ่ เพราะว่าครูน้อยเอาผู้เฒ่ามาชุบชีวิต บ่แม่นเอามาหากิน เอามาเลี้ยงเอามาซอยเอามาชุบชีวิต
เออ
บ่เป็นหยังดอกเขาว่าจั่งใด
เออ ก็สร้างหัวเขา
ก็สร้างของเขาเจ้าเถาะเขาเจ้าความคิดเขาเจ้าบ่คือกัน
แต่ว่าก็ ผู้ใดรู้จักครูน้อยเบิ่งติดตามมาแต่ต้นก็สิรู้ดอกว่าครูน้อยเป็นคนจั่งใดนะครับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การแบ่งปันนี่คือ เป้าหมายสูงสุดของครูน้อยกับครูตู่อยู่แล้วในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับ YouTube ก็เป็นผลพลอยได้แน่มีรายดอกรายได้ก็คือเงินส่วนนี้แหละครับมาจุนเจือนั่นนี่โน่นประสานงานต่างๆก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องบ่คุ้มได้บ่คุ้มเสียดอกอันหมู่นี้คันเว้าแล้วก็ได้
แม่นอยู่ครับบ่คุ้มดอก
นะครับบ่คุ้มเสียดอกก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละก็ขอบคุณใน ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครูน้อยนะครับ
ไปเล่นตลาดบางตลาดเขาก็บ่ให้เล่น
อืม
บางเขาตลาดเขาก็ให้
อืม
บางตลาดก็บ่ว่าหยัง
แต่มาขอนแก่นนี่ดีบ่พ้อจักตลาด
พ่ออยู่ตลาดพระยืน
พระยืนก็บ่เป็นหยังแต่ก็เคลียร์ได้
พ่อ เออพ่อ
เออเคลียร์ได้
ไล่เออไปหาเงินอยู่ห้องน้ำพุ่นจักสิไปหานำไผแล้วอยู่ห้องน้ำ
บ่เป็นหยังครูน้อยเคลียร์ได้เคลียร์ให้จบมื้อนั้นก็ได้มา1,000กว่าบาทอยู่ก็เอาละ
เอาละอยู่
เออเนาะเออบ่เป็นหยังนะครับมันเป็นธรรมดาของธุรกิจเนาะ
แม่น
เราเข้าใจเราก็ต้องปรับตัวกับสิ่งเหล่านั้นส่วนนี้ครูน้อยก็มีหน้าที่ในการประสานในการเคลียร์อิหยังต่างๆให้พ่อเราอยู่แล้วสิเสีย
เขาว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราไปขอเขาเจ้าอยู่แล้ว
บ่เป็นหยัง อืม สิเสียค่าตะลงตลาดครูน้อยก็ พอเจรจาให้ได้อยู่ คันครูน้อยไปนำเด้เนี่ยนอกจากครูน้อยบ่ไปนำมันเท่าไปครับ
คันครูน้อยบ่ไปก็บ่ได้ออกจากเมืองขอนแก่น บ่กล้าไป
<laughs> บ่มั่นใจนะครับ
บ่มั่นใจบ่ไป
อืม เนาะครับพี่น้องครับก็ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมก็พอบุญมากกับแม่พันธุ์น้ำตลาดตะลี่หรือน้ำคลิปแบบนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ ฟ้าห้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ